สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องอสมทั่วประเทศครับ ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สามทุ่มครึ่งครับ แจ้งสองข่าวดีมากให้อสมทราบครับ เกี่ยวกับค่าบริการเดือนละ สองพัน บาทด้วยนะครับ มีข่าวคืบหน้าครับ ไปดูไปฟังกันครับ ข่าวที่หนึ่งครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม สองห้าหกเจ็ด สภาผู้แทนราษฎรได้ มีมติเห็นชอบผ่านวาระสาม การพิจารณาร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด ด้วยคะแนนเสียง สองร้อยเก้าสิบแปด เสียง นะครับ เห็น เห็น เห็นชอบนะครับ ไม่เห็นชอบ หนึ่งร้อยหกสิบหก เสียง งดออกเสียงหนึ่ง และไม่ลงคะแนนหนึ่ง ก็ทำให้การพิจารณาการออกกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด โดยสภาผู้แทนราษฎรได้พิจารณาแล้วเสร็จแล้วนะครับ โดยสภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านร่างกฎหมายนี้แล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งงบการจ่ายค่าบริการอสมเดือนละ สองพัน บาท ก็อยู่ในนี้ได้ผ่านความเห็นชอบของสภาผู้แทนราษฎรไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปครับเขาก็จะส่งร่างกฎหมายนี้ไปให้ วุฒิสภาพิจารณา ซึ่งสสนะครับจะส่งร่างกฎหมายพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด นี้ให้สวพิจารณาต่อในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ หากสวพิจารณาแล้ว ต่อไปก็จะมีการประกาศใช้กฎหมายต่อไปนะครับ หลังประกาศใช้กฎหมายนะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็จะเบิกจ่าย เงินตกเบิกให้กับพี่น้องอสมต่อไปได้ ตอนนี้ กฎหมายรายจ่าย สองห้าหกเจ็ด ผ่านแล้วนะครับ งบที่จะจ่ายให้กับพี่น้องอสมก็ผ่านการพิจารณาของสภาผู้แทนราษฎรเรียบร้อยแล้วนะครับเหลืออีกสองขั้นตอนก็คือสวพิจารณาในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ซึ่งสวจะพิจารณาในวันที่ ยี่สิบหก มีนาคมนั้นจะใช้เวลาพิจารณากี่วันก็ติดตามข่าวกันต่อไป และหลังจากสวพิจารณากฎหมายนี้นะครับ ร่างกฎหมายนี้ ต่อไปสภาผู้แทนราษฎรก็จะทูลเกล้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเพื่อประกาศใช้ต่อไป และหลังประกาศใช้กฎหมาย นะครับ พอประกาศใช้กฎหมายแล้วหลังประกาศใช้กฎหมายทุกกระทรวงทบวงกรมก็จะเบิกงบ ตามที่ได้รับจัดสรรของปีงบประมาณ สองห้าหกเจ็ด ตามการออกกฎหมายได้นะครับ ค่าป่วยการอสมก็เช่นกันครับ หลังประกาศใช้กฎหมาย กระทรวงสาธารณสุขก็จะเริ่มเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณต่อไป และเมื่อเมื่อเบิกงบประมาณจากสำนักงบประมาณได้แล้ว ก็จะจ่ายตกเบิกให้กับพี่น้องอสมต่อไป ซึ่งค่าบริการอสม สองพัน บาท ผ่านการพิจารณางบประมาณโดยสภาผู้แทนราษฎรงบไม่โดนตัดนะครับ ได้นะครับได้รอประกาศใช้กฎหมายก็จะจ่ายค่าบริการให้กับพี่น้องอสมได้ต่อไปนะครับ ซึ่งวันนี้ ยี่สิบสอง มีนาคมโหวตวาระสามของการออกกฎหมาย ผ่านนะครับ ด้วยคะแนน สองร้อยเก้าสิบ เสียง สองร้อยเก้าสิบแปด เสียงต่อ หนึ่งร้อยสิบหก ต่อ หนึ่งร้อยหกสิบหก เสียงนะครับ นี่เป็นข่าวที่หนึ่งครับ เป็นข่าวดีด้านค่าบริการอสม สองพัน จ่อจะเบิกให้พี่น้องอสมตกเบิกแล้วนะครับ ต่อไปครับเรื่องที่สองเลื่อนจ่ายเงินค่าบริการอสมจากเดิมวันที่สิบสองเมษายนหกเจ็ดเป็นจ่ายเร็วขึ้นหนึ่งวันจ่ายวันที่สิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ อันนี้เป็นค่าบริการของเดือนมีนาคมสองห้าหกเจ็ดนะครับ เดิมจะจ่ายสิบสองเมษายนแต่เนื่องจากวันที่สิบสองเมษายนเป็นวันหยุดราชการตามมติคณะรัฐมนตรีนะครับให้เป็นวันหยุดราชการ กรมบัญชีกลางก็เลยมีการเลื่อนวันจ่ายมาจ่ายเร็วขึ้นกว่าเดิมหนึ่งวันโดยจ่ายสิบเอ็ดเมษายนสองห้าหกเจ็ดจ่าย หนึ่งพัน บาทนะครับเป็นค่าบริการของเดือนมีนาคมที่ปฏิบัติงานไปแล้วก็อย่าลืมส่งรายงานอสมหนึ่งด้วยนะครับถ้าว่ารายงานอสมหนึ่งมีปัญหาขัดข้องให้ไปขอแบบฟอร์มรายงานอสมหนึ่งเป็นกระดาษจากคุณหมอแล้วเขียนส่งนะครับภายในไม่เกินยี่สิบห้ามีนาคมสองห้าหกเจ็ดจึงจะได้เงิน อย่าไปรอแอปสมาร์ทอสมนะครับใครที่มีปัญหาเข้าแอปไม่ได้ส่งรายงานทางแอปอสมหนึ่งไม่ได้ต้องไปขอแบบฟอร์มเป็นกระดาษตามแบบฟอร์มรายงานอสมหนึ่งเขียนส่งนะครับเพราะว่าต้องส่งเท่านั้นจึงจะได้เงินนี่ก็คือวิธีการแก้ปัญหานะครับใครสามารถเข้าแอปสมาร์ทอสมและส่งทางแอปได้ก็ส่งนะครับใครเข้าไม่ได้เพราะยังติดขัดอยู่เรื่องเข้าใช้แอปไม่ได้ต้องไปขอแบบฟอร์มรายงานอสมหนึ่งจากคุณหมอและ เขียนเป็นกระดาษตามแบบฟอร์มรายงานอสมหนึ่งส่งไม่เกินยี่สิบห้ามีนาคมจึงจะได้ค่าบริการนะครับซึ่งจะโอน หนึ่งพัน บาท สิบเอ็ด เมษายน สองห้าหกเจ็ด นี้นะครับ สำหรับวันนี้แจ้งสองข่าวดีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ